ครับผม
ครับผม อ้าว
สวัสดีเจ๊วัน
ครับ สวัสดีครับแม่วันครับผม
อ้าว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง เป็นจังได
คนดังนะ
ว้าย คนบอกว่า มานำเพิ่นตลอดเนี่ย เป็นหยังสิห่างหายโดนแท้ว่าซั่นเด้
เออ
เออ ได้มาตามให้เด้อพี่น้อง
เออ
ของเจ๊วัน เป็นจังไดเจ๊ เป็นจังได
เออ คือได้ยินว่าฝันดีแท้หลังจากปล่อยเลขชุดแรกออกไปนี่
นั่นเห็นบ่ คนบางนาวข่อยลุกเห็นบ่
โอ้
โอ้โห
อันนี้บ่ได้เว้าเล่นดินี่
โอ้ ยากยากเพิ่นได้บ่
เรื่องจริง
โอ้ย ขนหัวก็ลุกบัดนี้
ขนหัวข่อยลุกเห็นบ่
เออ ขนหัวข่อยก็ลุกคือกัน ยากยากขึ้นมาเลย
โอ้
เออ
ข่อยได้กินลาบเมื่อคืนนี่ โอ้ย ข่อยอ่อนซ้อน
โอ้ กินข้าวแลงติ
กินลาบ ได้กินลาบเลือดลาบ
โอ้โห
ว่าพุ่นแม่
เอา ตอนกินข้าวแลงหั่นบ่
บ่ กิน
ฝันติเดี๋ยวนี้
ฝันดิเนี่ย
โอ้ติ ฝันดิเนี่ย โอ้ ว่ามันเฮ็ดกับข้าวแลงกินลาบ ลาบกิน
ฝันว่าได้กินลาบเลือดเมื่อคืนเนี่ย
ฝันว่าได้ร้อยเลือด
ร้อยเลือด
โอ้ ปัดโธ่ ปัดโธ่
ปัดโธ่
เข้าแท้แน่นอนเลขงวดนี้บ่มีพลาด
โอ้
ฝันว่าได้กินปานนี่
เออ
เพราะว่าฝันยามใดมันเข้ายามนั้น ฝันเห็นเลือด
เออ
ฝันเห็นเลือดเฮาเนี่ย
เออ
มันต้องเข้าแน่นอนเลขเนี่ย จังได๋ก็บ่ยั้งบ่อยู่แล้ว
โอ้
มั่นใจฟันธงเลยแม่นบ่
แม่น มั่นใจคักงวดเนี่ย
อันนี้ได้กินคักได้กินเนี่ย สดโกโก้
โอ้ย ก็เจ้าของกินเองเด้ คันเห็นผู้อื่นกินก็สิว่านี่เจ้าของกินเอง
โอ้โห
ก้อยเนี่ยแดงจึ่งครึ่งพุ้นล่ะ
โอ้โห
ปาดโธ่
ร้อยเลือดอ่างๆ เลย
เอ้ย หูเมียขึ้นมายังคือพ่อก้อยอยู่
เซ็ดปากรวยๆ อยู่ โอ้โธ่ ปาด เอามันตัวไหนเนี่ยเจ๊ มันตัวไหนล่ะ คือว่าเช็ดปากรวยๆ อยู่นี่
ข่อยก็ฟันให้ 617 ตัวเก่า เฮาบ่หนีไปไส
โอ้โธ่
แต่ว่าสิมีแถมให้อีกสองคู่รองไว้เด้อ
เออ
โอ้ กันแปด
เออ กันมันแปด
เออ
15 16
โอ้โธ่ โธ่ โธ่
15 16 17 ซื้อโลด
เอา มันก็อยู่ในหั้นคือเก่าตัว
แม่น มันก็อยู่ในวนสามตัวเฮาล่ะ 15 16 17 หมู่เจ้าซื้อเอาเลย
โอ้ นวลเลยพี่น้องเด้อ
ฝันดีปานนี้ ฝันคักฝันแน่ มันต้องออกแท้แน่นอนน่ะ
โอ้โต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  ตั้งแต่ลงไปเบิ่งปลีกล้วยโผล่ออกมาเนี่ย รู้สึกว่าฝันดีตลอด
ถ้าเอาปลีกล้วยมานี่ข่อยก็บ่จับใจความบ่ได้ มีมื้อคืนนี่แหละจับใจความได้คักแท้แน่นอน หูเมียขึ้นมานี่ จับใจความได้ว่าเจ้าของได้กินลาบเนื้อ
เออ
แต่ฝันมื้อคืนนี่ติ
แม่นจ้ะ มันก็ฝันมื้อคืนนี่
ล่าสุดเลย
ล่าสุด สดๆ ฮ้อนๆ เลย
ปาดโทษ ปาดโทษพี่น้อง บ่ตามบ่ได้แล้วดิ จังซี่เนาะ
เออ แม่นแล้ว
ไผได้กินจังซี่มันก็สิค่าหยังแม่นบ่
แม่น
เพราะว่า แม่น เพิ่นให้ต่องวดพี่น้อง เพิ่นไปนั่งขอเอาหลังจากได้ 58
เออ
เพิ่นไปนั่งเอา เพิ่นว่าฟันธงเลย มีบ้านขายบ้าน
เออ
มีรถขายรถ
มีผัวขายผัว
มีผัวก็ขาย
เออ
ถ้ามันบ่ดี
เออ
แม่น
ก็คือ
ขายรถ
71
เอาเงินมาซื้อเลขเฮานี่ มึงสิร่ำสิรวยนี่
โอ้โธ่ คือ 71 เนาะ ต่องวดเนาะ
เออ
แม่นจ้ะ 71 ต่องวดเลย
ที่ว่าปีกล้วยมันซี้ขึ้นฟ้า ออกมาปุ๊บนี่ มันซี้ฟ้าเลย
แม่น
โอ้ แต่ว่างวดแรกก็ได้ 58
จ้า งวดแรกได้ 58
งวดที่สองยังคาอยู่นี่บ่
งวดนี้แหละ งวดที่สอง งวดที่สองคาอยู่นี่
โอ้ ที่ไปเห็นได้ว่าปีกล้วยก็เป็น 8
แม่น
เออ แล้วก็ไปเห็นเลข 71 อยู่
เห็น 71 อยู่ปีกล้วย
โอ้
แดงจึ่งขึ่งอยู่พุ้นล่ะพี่น้อง
แดงจึ่งขึ่งเลยตัวนั้น
แม่น
ก็เลยมีที่ไปที่มาของ 671 871
อัน 61 กับ 71
เออ
เอามัน โอ้ แม่นแล้ว ถืกแล้ว คันว่าจั่งซั้น
เออ
แม่น ถืกแล้ว บ่ต้องตีไปยากแน่นอน
วันนั้นเจ๊ให้ อยากได้สามตัวเอา
เออ
671 เอา
แม่น
871
แม่น
ว่าจังซั่นนี่มื้อนั้น
เนาะ เออ นั่นล่ะก็ย้ำตัวเก่าหั่นล่ะ
โอ้ โทษ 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 ขนคิงลุกยาบๆ เลยแม่นบ่ตัวนี้
ย้ำให้ตัวเก่า
โอ้
แต่ว่ารองลงให้แค่คู่หนึ่งคือ 15 เท่านั้น
โอ้ กันไว้
กันไว้ 15
โอ้ 15 นี่กันเอาไว้นะครับ
สามตัวนี้บ่หนีไปไส เลขออกแท้แน่นอนงวดนี้
โอ้ หนีบ่มุมเลย
หนีบ่มุม โอ้ย ได้กินลาบซี้นเป็นต้องออกแหม
ตื่นขึ้นมายังเช็ดปากด้วยๆ
มายังเช็ดปากคิดพ้อลาบซี้นเนื้อย่อยอยู่
โอ้โห
ลาบงัวพี่น้องเอ้ย มันสิหนีไปไสรอด
เออ
หนีบ่มุมแล้วเจ้ ได้ให้ง่ายแท้แม่นบ่
เออ
งวดนี้พี่น้อง
เตรียมเลย
เออ ได้กินลาบลัดแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็ฝันจังซี่ก็ว่าฝันดีแหละเนาะ ผู้ใดมักนำเจ้เพิ่นนี่ก็จัดได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด็ดขาด
เออ
ฝันได้กินลาบกินก้อย ฝันจังซี่นี่ บ้าฟ้าไว้ก็บ่อยู่
แม่น
ออกคักๆ เพิ่นว่า
ออกแท้ๆ ออกคักๆ
มันโผล่ออกมาทีแรกปุ๊บมันซี้ขึ้นฟ้าเลยบ่ปีนี้
โผล่ออกมาก็จุลูคือดอกบัวขึ้นมาเลยให้เฮาเห็น
โอ้ เป็นคล้ายดอกบัวตูมนี่
แม่น แดงเป็นดอกบัวตูมเลย บ่เกินอีก 3-4 มื้อ หลังจากเลขออก ถ้าออกตัวนี้ปั๊บ หมู่เจ้ามาตามเลย
โอ้โธ่
เฮาสิเห็นหมากแล้ว
โอ้
หมากกำลังปูลูออกมา แต่ว่ากาบบ่ทันบาน
โอ้ เห็นลับเลย ลับเลย ลับเลย
ฮู้ว่ามีหมากแล้ว ข้อยคิดว่าฮู้ว่าจะน่ะมีหมาก เพราะว่าแต่ว่ากาบบ่ทันอ้าหลาย
เออ
มันเป็นตุ่มๆ อยู่วางอันใบน่ะ
เออ
ถ้าออกงวดนี้ตรงเนาะ โอ้ย ถ้าออกมาหมู่เจ้าเตรียมตัวโลด
คิดว่าถ้าออก 671 นี่ตรงๆ เนี่ย
แม่น
งวดหน้านี่มานับหน่วยได้เลย
มานับหน่วยเอาโลดบาดเนี่ย บ่ต้องมาเอาเลขให้ยาก ขึ้นนับหน่วยเอาโลดบาดนี่
บ่ต้องฝัน
บ่ต้องฝัน บ่ต้องส่งให้ยาก
โอ้
นับหน่วยเอาโลด ถ้าออกหน่วยรอบนี้
แต่ว่างวดนี้ฟันธงเลย
จ้า ฟันธงเลย 671
671 โอ้ ตัดสองตัวก็มี 67 61 71
แม่น
ตัวเน้นๆ ที่สุดต่องวดคือ 71 แม่นบ่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าอยากให้กันไว้ให้จักหน่อย
กันไว้อีกจักหน่อยก็แต้มลงไปก็ 15 หั่นล่ะ กัน 15 ไว้หน่อยหนึ่ง
อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ เลข 71 เพิ่นว่าซื้อเท่าใดก็บ่พอ ลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้บ่ฮอด 100 ใบแล้วบ่
โอ้ย ก็ว่าคักเติบอยู่
ที่
ได้หลายแล้ว
อัน 71 นี่เพิ่นว่าซื้อเท่าใดก็บ่พอพี่น้อง หาปิดเมืองซื้อเลย ไปซื้อฮอดต่างจังหวัดต่างอำเภอ นำไปหาซื้อ 71 นี่พี่น้อง
ไปฮอดพุ้นแหละ ตลาดบ้านห้วยเฮาพุ้น
โอ้
แผงลอตเตอรี่หลายๆ พุ้น
ยกเข้ามาเลยว่าเถาะ
แม่น ซื้อแต่ต่องวดเลย ไปนำเอาแต่มื้อต่องวดแล้ว
มาตัวบาดนี่
เดี๋ยวมันสิหาบ่ได้
โอ้ ลำบากกันละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นมาฝันย้ำนี่ ได้กินลาบเลือดนี่เพิ่นว่า ได้กินลาบเลือดแดงจึ่งขึ่งเลย เลขเข้าคักๆ
ว่ามื้อนี้
เข้าแท้ละ คันได้กินปานนี่ คันได้กินนี่ได้แท้ๆ กินก็กินลาบ
สดกิน สดกินมาดิ
แล้ว
โอ้
เอา
เอา ย้ำตัวเดิม ย้ำตัวเดิมครับ เอฟซีครับผม
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นแนวทางพร้อม
มีแผนไหมน้อยคือ 15 กันเอาไว้ก่อน เพื่อเกิน เพื่อเกิน เพื่อขาด เพื่อขาด เพื่อเกิน
ขึ้นแต้มลงแต้มนี่พี่น้อง ขึ้นแต้มลงแต้มเอง บ่มีอะไรมากมาย เอา นี่ล่ะเจ๊วันเลขปลีกล้วยชี้ฟ้า
ครับผม
เจ้าของ 58 แตกเติมพี่น้อง วันนี้เป็นตัวนี้เด้อ
ตาตึงๆ ออกมากัน 58 เต็มๆ งวดนี้ฟันไปเลยสามตัวท่านว่า 671 871 นะ ย้ำที่สุดคือ 71 กับเอฟซีครับผม เอา โชคๆ มันๆ ลำๆ ไปด้วยครับผม
เอา ขอบคุณแนวทางเจ๊วันครับ
ครับผม